สวัสดีค่ะทุกคนนี่กังเองนะคะ ไม่ใช่เกาหว่าบางเพลงนะคะ วันนี้กังจะชวนทุกคนมาฝึกเขียนคิ้วกันค่ะ เขียนคิ้วที่กังใช้นี่เลยค่ะ JOKO Brow Pomade ค่ะ น้องจะเป็นเนื้อครีมนะคะ ทุกคนและนำเข้าจากยุโรปนะคะ แต่ว่าราคาน่ารักมากค่ะ มีด้วยกัน สอง สีนะคะ สีช็อกโกแลตกับเอสเปรสโซ่เนื้อครีมของเขาเขียนง่ายมากค่ะทุกคนแล้วก็กันน้ำกันเหงื่อด้วยนะคะ เวลา blend สีสีก็จะไม่หายทางแบรนด์เขามีแถมแปรงอันใหญ่มาให้ด้วยนะคะทุกคนด้านหนึงเป็นแปรงปลายตัดนะคะ อีกด้านหนึงเป็นแปรงแบบเกลียวนะคะ ขั้นตอนแรกกังจะปัดแป้งหรือว่ารองพื้นที่เกาะอยู่ที่คิ้วออกก่อนนะ กังใช้สีเอสเปรสโซ่นะคะ เริ่มจากการวาดโครงที่ท้องคิ้วก่อนเลย หางคิ้วเฉียง สี่สิบห้า องศากับปีกจมูกนะคะ เริ่มระบายจากหางคิ้วขึ้นไปเว้นหัวคิ้วไว้แบบนี้ค่ะ จุดหักคิ้วเส้นจะตรงกับขอบตาแบบนี้ค่ะ จากนั้นใช้สีที่ติดอยู่ที่แปรงมา blend ที่หัวคิ้วโดยน้ำหนักมือที่เบาที่สุดนะคะ จะใช้เทคนิคหัวคิ้วอ่อนหางเข้มกลาง balance นะคะ เสร็จแล้วเพิ่มความคมให้กับคิ้วเก็บรายละเอียดด้วยคอนซีลเลอร์นะคะ แล้วก็ปัดไฮไลท์ใต้ท้องคิ้วนิดนึง เป็นยังไงบ้างคะ เห็นถึงความแตกต่างไหมคะทุกคน เดี๋ยวไปเขียนอีกข้างหนึ่งค่ะ เพียงแค่นี้ก็มีคิ้วสวยมั่นใจได้ทั้งวันด้วย JOKO Brow Pomade อย่าลืมไปลองฝึกกันดูนะคะ